ครับสวัสดีครับ ชาวนครสวรรค์ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมชัยเลิศพิชิตพรชัยนะครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ก็มาเล่าสู่กันฟังในเรื่องของ แผนยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชต่อการเข้าสู่ ประชาคมอาเซียนนะครับในปี 2015 หลักๆก็คือเราจะใช้นโยบายของICT Driven University แปลเป็นไทยก็คือว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่ขับเคลื่อนด้วย ICT นะครับโดยที่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีสาระสำคัญในเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะครับโดยที่ เราเนี่ยจะใช้ IT และภาษาเนี่ยเป็นอาวุธนะครับถ้าเปรียบไปแล้วเนี่ยเหมือนกับตอนนี้เนี่ยเรื่องของข้อมูลข่าวสารแล้วก็ความรู้มันมีมากมายเลยนะครับเราก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้หลายวิธีนะฮะส่วนหนึ่งถ้าเกิดเราเปรียบเหมือนทานอาหารเนี่ยถ้าเกิดเป็นแบบอาจารย์ที่เขาจบ PhD หรือจบปริญญาเอกมาจากต่างประเทศเนี่ยเขาจะมาอัดให้นักศึกษาเรียนเยอะๆเนี่ยมันคงไม่ได้ละเดี๋ยวนี้คงต้องใช้เป็นลักษณะคล้ายๆเป็นค็อกเทลก็คือว่ามีอาหารจานเล็กๆมานะครับแล้วก็มี ตัวอย่างอาหารชิ้นเล็กๆที่อร่อยอร่อยเช่นปลาซูชิปลาแซลมอนหรือว่าเป็นหูฉลาม ถ้วยเล็กๆนะครับคำเล็กๆหรือว่าเป็นสเต็กโกเบคำเล็กๆนะครับพอเด็กทานเข้าไปแล้วอร่อยนะอาจารย์ก็จะเป็นคนชี้นำบอกงั้นก็เอาส้อมกับเอามีดนะไปหาเอาในทะเลนะนั้นเด็กก็จะเอาส้อมเนี่ยไปจ้วงเอาปลาแซลมอนมาทั้งตัวเลยปรากฏว่าพอไปจ้วงมาปั๊บเนี่ยมันทานไม่ได้เนาะต้องใช้มีดเนี่ยหั่นปลาแซลมอนให้กลายเป็นขนาดพอคำถึงจะทานได้ถ้าเปรียบไปแล้วปัจจุบันนี้การใช้ IT ก็เหมือนกับการใช้ส้อมนะครับไปคว้าเอาความรู้จาก ในตลาดวิชานะฮะพอเราดูจาก Google หรือ Wikipedia ปั๊บมันก็มาเป็น ไฟล์ใหญ่ๆเลยเป็นอีบุ๊ก200 หน้าปรากฏว่าเป็นภาษาอังกฤษนะเราก็กินไม่เข้านะครับทานไม่ลงเพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษเราเลยต้องใช้มีดที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยหั่นมัน หั่นเป็นประโยคต่างๆเป็นประธานกริยากรรมจะได้รู้ว่าใครทำอะไรจะได้รับประทานเนื้อหาสาระนั้นเข้าไปได้เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้ IT ก็เปรียบเหมือนส้อมเป็นอาวุธในการจิ้มอาหารมาจากที่แดนไกลเสร็จแล้วเราก็ต้องใช้ภาษาเนี่ยหั่นเป็นพอคำทานได้ทางมสธ.เองนะครับเราก็มีเอกของภาษาอังกฤษนะครับภาษาจีนแล้วเรามีภาษาเขมรด้วยนะครับผมคิดว่าในประมาณปี2ปีข้างหน้าผมจะขยายภาษาอินโดนีเซียเพื่อที่จะตอบรับประชาคมอาเซียนได้ดีขึ้นใน ปีข้างหน้าเราก็จะมีสัมฤทธิบัตรนะครับหรือ short course สั้นๆที่เป็นภาษาอังกฤษ ให้พวกเราคนที่สามารถอ่านออกเขียนได้นะครับก็สามารถสมัครเรียนได้เลย ในอีก 2-3 ปีข้างหน้าเราจะมีหลักสูตรนานาชาติ ชนิดที่ 12 สาขาหรือ 12 คณะเนี่ยจะมี 12 หลักสูตรเลย แต่ในปีหน้าเราประเดิมนะครับหลักสูตรนิเทศศาสตร์มหาบัณฑิตนานาชาตินะครับ ผมคิดว่าชาวนครสวรรค์เนี่ยเป็นโอกาสที่ดีที่ เราอยู่ตรงกลางของนานาประเทศในอาเซียน แล้วเขาต้องวิ่งมาหาเรานะครับ ก็คิดว่าอยากจะเชิญชวนให้พวกเราเรียนภาษาอาเซียนกันครับ แล้วก็ ถ้าเกิดรู้สึกว่ามันไกลจากกรุงเทพไม่เป็นไรนะครับโรงเรียนทางไกลกับมสธนะครับ เข้าไปที่ www.stou.ac.th หรือจะโทรเข้า call center นะครับ 02 504 7788 ก็ได้ จะมาเป็นเพื่อนกับอธิการบดีทาง Facebook นะครับ ชัยเลิศเว้นวรรคหนุ่มนะ เดี๋ยวสะกดให้ CHAILERD เว้นวรรค NUM หนุ่มที่แปลว่าหนุ่มน้อยนะครับ ก็เป็นชื่อเล่นผมนะครับ ตอนนี้ก็ยินดีนะครับ ถ้าใครคลิกเข้ามาก็จะ add friend ให้นะครับ มีอะไรสอบถามก็ผมทำให้ทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ ยินดีอย่างยิ่งครับ
ค่ะขอบคุณ